ครับจากตัวอย่างที่แล้วนะครับที่บอกว่า ความน่าจะเป็นนะครับที่คนคนนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นโรคนะครับโรคฝรั่งโฟเบียนะครับ ถ้าเกิดก็ได้ผลบวกนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งครับก็คือเทียบกันนะฮะกับอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่า ผลบวกมาแล้วนะครับแล้วก็คนนี้ไม่เป็นโรคนะครับ เราเอาสองตัวนี้เทียบกันนะครับมาเทียบกันแล้วดูว่าตัวไหนเนี่ยมี มีค่ามากกว่ากันนะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้ค่าที่จริงๆของมันนะฮะแต่เราก็สามารถที่จะเทียบกันได้นะครับตัวอย่างเช่นนะฮะอันนี้ตามสูตรของ Bayes นะครับก็บอกว่า P อะไรฮะ P บวก F นะฮะ คูณด้วย พี เอฟ นะครับส่วนด้วย P บวกนะครับ แล้วก็ตัวล่างนี้ครับตามทฤษฎีของ Bayes นะครับก็คือ P บวกนะครับแล้วก็ N ก็คือไม่เป็นโรคนี้นะครับ คูณด้วย พี เอ็น ก็คือโอกาสที่จะเจอคนที่ไม่เป็นโรคนี้นะครับ ส่วนด้วย P บวกนะครับ ก็ สังเกตว่าตามตัวเลขที่ให้มาเมื่อกี้นะครับเรารู้ทุกตัวเลยยกเว้นตัวตัวล่างตัวนี้นะครับที่เรา เราไม่รู้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าต้องการจะแค่เปรียบเทียบเฉยๆว่าตัวบนหรือตัวล่างเนี่ยมากกว่ากันนะครับเราก็ไม่ต้องดู ส่วนก็ได้นะครับเราก็เฉพาะดูเฉพาะเศษก็พอแล้ว นะครับ คราวนี้ถ้าเราจะมาประยุกต์ตรงนี้นะครับเข้ากับเรื่องของ classifier นะครับก็คือ ใช้ในการ ทำนายนะครับว่าตัวนี้อยู่ในคลาสไหนนะครับ เราก็จะบอกว่าตรงนี้นะครับถ้าเกิดคิดถึงข้อมูลตัวหนึ่งนะครับเรื่องของ weather data นะครับเดี๋ยวผมขอ อืมนะก็คืออย่างนี้ครับ weather data คือเป็นอย่างนี้ครับคือบอกว่าวันนี้อากาศเป็นยังไงนะครับก็จะมี attribute ต่างๆนะว่า outlook นะครับ เช่นบอกวันนี้อากาศมันดีนะฮะ sunny นะฮะมีแดดออกดีอย่างนี้นะครับ หรือว่าเป็น rainy นะครับฝนตกนะครับ หรือว่า overcast นะครับมีเมฆนะครับ นี่คือตัวแรกนะครับเป็น attribute ตัวแรกนะ outlook นะครับ ถัดไปก็จะมีเรื่องของ อุณหภูมินะฮะ temperature นะครับ มีร้อนอบอุ่นหนาวนะครับแล้วก็มีเรื่องของความชื้นนะฮะ humidity นะครับ ความชื้นในอากาศแล้วก็มีเรื่องของ ลมนะฮะลมแรงไหมนะฮะ true false นะครับ อะไรเงี้ยนะครับ true false นะครับ อันนี้ก็เป็น attribute ต่างๆนะมีสี่ตัวนะครับ แล้วก็เอาไปสอนนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลไปนะบอกวันนี้อากาศดีนะฮะอุณหภูมิค่อนข้างจะ อบอุ่นนะฮะไม่ร้อนนะความชื้นก็ปกติ นะครับลมแรงไหมแรงปรากฏว่าถามว่าเขาเนี่ยนะครับ ไป เล่นนะเทนนิสไหมก็ตอบว่า no สมมตินะครับ อ่าวันนี้ฝนตกนะครับ แล้วก็อุณหภูมิค่อนข้างจะ เย็นเลยนะฮะหนาวนะครับ แล้วก็ลมนะฮะความชื้นก็ ก็ยังคง normal อยู่นะฮะความชื้น normal อยู่ แล้วก็ ลมไม่แรงนะฮะบอกว่าวันนี้ก็ ไปเล่นนะวันนี้ก็เล่นกลางฝนอะไรอย่างนี้นะครับนะ ก็ให้ข้อมูลไปนะครับ ไปสอนนะครับ อาจจะให้ข้อมูลมาทั้งหมดตรงเนี้ย ประมาณ สิบสี่ แถวนะครับสักสิบกว่าแถวอะไรเงี้ยนะครับ ให้ข้อมูลมานะครับ เสร็จแล้วก็ไปสอนระบบนะครับว่าให้เขา พยายามจะสร้างตัวทำนายขึ้นมาตัวหนึ่งว่า ถ้าเกิดข้อมูลมาประมาณนี้แล้วเนี่ย ให้ทายว่าเล่นหรือไม่เล่นนะครับ อันนี้เราใช้เรื่องของ Bayes เนี่ยมาจับได้เหมือนกันนะครับ คือเราต้องการทำนายตัวคลาสถูกไหมครับว่าเล่นหรือไม่เล่นนะครับ ก็จะคล้ายๆกันก็คือว่าอะไรครับ เราก็อยากจะ รู้ว่าคนนี้ เป็นนะฮะหรือไม่เป็นนะครับ คือถ้าเราไม่คิดอะไรเลยนะสมมติเราเราคิดแค่ attribute เดียวนะครับ เช่นอย่างนี้นะครับ เราบอกว่าอะไรฮะ ถ้า outlook เป็น sunny เล่นนะ ถ้า outlook เป็น rainy ไอ้ตัวนี้ outlook เป็น sunny เนี่ยไม่เล่นนะฮะ outlook เป็น rainy ก็จะจะเล่นอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ หรือ overcast ก็จะจะเล่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือมองว่าเรามี outlook เนี่ยนะครับ เป็น ผลเหมือนกับเป็นผลการ การตรวจเลือดคืออรู้แล้ววันนี้อากาศดีนะครับ รู้แล้ววันนี้ฝนตกนะครับ แล้วทำนายนะให้ทำนายว่าจะเล่นหรือไม่เล่นนะครับ เพราะฉะนั้นนะถ้าเทียบกันนะระหว่างเรื่องการทำพวก classifier เนี่ยกับเรื่องตรงนี้นะครับ เราก็เทียบได้ดังนี้ครับ ตรงนี้มองว่าเป็น เรื่องของ attribute นะครับ บอกว่าวันนี้ outlook เนี่ยนะครับ มันเป็นเท่าไหร่นะฮะ outlook เป็น sunny หรือเปล่านะครับ หรือว่าดู windy ก็ได้ windy true false อะไรเงี้ยก็อาจจะใกล้เคียงมากกว่านะครับ เพราะว่ามีเครื่องบวกลบใช่ไหมครับ เลยบอกว่า outlook เป็น sunny แล้วนะครับ อยากจะรู้ว่าถ้าวันนี้แดดออกนะครับ เขาจะเล่นหรือไม่เล่นนะก็คือ ให้ให้ทำนายนะว่าตกลงเนี่ย นะครับ play นะครับ มันจะเป็นอะไรนะฮะ play เป็น yes นะฮะ หรือว่า play ตรงนี้นะฮะจะเป็น no นะครับ ก็เทียบกันนะครับ เทียบกัน ว่าสองค่านี้ตัวไหนมี probability มากกว่ากัน นะครับ อันนี้คือถ้าเราพูดถึงกรณีที่ว่ามีแค่หนึ่ง attribute นะครับ ก็จะเทียบกันได้อย่างนี้เลยนะครับ ก็เอา หยิบแค่ตัวเดียวแล้วเทียบกันนะครับ แล้วก็เข้าสูตรปกติเลยนะครับ ก็นับดูว่า นะครับ มี outlook นะครับ อะไรเงี้ยนะครับ กี่ตัวกี่ตัว sunny กี่ตัว play กี่ตัวนะฮะเสร็จแล้วก็จับมาเข้าสู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ คำนวณเทียบกันได้แล้วว่า เอ๊ะตกลงเนี่ย มันไปทางไหนมากกว่ากัน ทาง play หรือทางไม่ไม่ play นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับตัวอย่างเรื่องของการตรวจโรคครับ ถ้าเกิดเรามีแค่ ผลตรวจอย่างเดียวนะครับ ก็อาจจะให้ความ ผิดพลาดได้ คืออย่าง ตัวอย่างที่ให้ไปครั้งที่แล้วถูกไหมครับ ผลบวกนะครับ ปรากฏว่าเป็นไงครับ probability ที่ไม่เป็นนะฮะนี่พูดถึงโรคสมมุติเมื่อกี้นะครับ เป็นโรคสมมุติที่ที่เราคิดขึ้นมาเมื่อกี้โรคฝรั่งโฟเบียนะครับ ถ้าผลบวกเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย กลายเป็นว่า โอกาสที่เรา ไม่เป็นโรคเนี่ยมีมากกว่าอีกนะครับ มีมากกว่าที่จะเป็นอีกนะฮะ ซึ่งมันขัดแย้งกับสามัญสำนึกอย่างแรง เพราะว่าอะไรฮะ เพราะเราคิดว่า เออผลบวกก็ต้องเป็นก็ต้องเป็นถูกไหมนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าตัวนี้ทำนายแม่นไงนะฮะ ถ้าคนเป็นโรคเนี่ยนะครับ เป็นแล้วนะครับ ก็ได้ผลบวกตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ แต่ว่าพอกลับกันปุ๊บบอกว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าให้ผลบวกมาปุ๊บเนี่ย กลายเป็นว่าถามว่าคนนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ คนนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นโรคหรือเปล่า ก็บอกว่า ไม่น่าเป็นนะครับ ซึ่งบอกว่ามันขัดแย้งกับสามัญสำนึกตรงนี้นะครับ อันนี้ ซึ่งไงครับวิธีแก้คืออะไรฮะเราอาจจะมีการเพิ่มนะครับ ปัจจัยอื่นประกอบถูกไหมไม่ใช่ดูแค่เฉพาะผลอย่างเดียวถูกไหมผลเครื่องของเครื่องตรวจอย่างเดียวนะครับ เราดูปัจจัยอื่นด้วย เช่นบอกว่าดูเรื่องความเสี่ยงนะว่าคนนี้เนี่ยเขาเป็นพฤติกรรมเขาเสี่ยงไหมนะประกอบด้วยถูกไหมฮะ อันเนี้ยนะถ้าเราเทียบกันนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ มันก็จะเหมือนกับว่าเราเราคิดแค่เฉพาะอะไรฮะแค่เฉพาะแค่แค่ผลตรวจอย่างเดียวนะก็คือดูแค่ attribute เดียวนะครับ แต่ถ้าเราเอาปัจจัยอื่นมาประกอบด้วยนะฮะเช่นบอกว่าคนนี้นะฮะมีพฤติกรรมนะฮะ พฤติกรรมเสี่ยงไหมนะครับ นะก็เอามาคิดตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะเราก็จะคูณเพิ่มเข้าไปครับตรงนี้ครับ เราบอกว่าเราก็อาจจะเอาตัวนี้เป็นพฤติกรรมเสี่ยงนะครับ เข้าไปคูณเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมขอเขียนด้วยสีอื่นนิดนึงดีกว่านะครับ อันนี้นะฮะเขียนด้วยสีเขียวแล้วกันนะครับ พฤติกรรมเสี่ยงตรงนี้นะครับ ก็คือเอาไปคูณเพิ่มเข้าไปครับ ก็กลายเป็น P นะครับ พฤติกรรมเสี่ยงเอาว่าตัวตัวพอพานแล้วกันนะพฤติกรรมนะครับ แล้วก็ F นี้เป็นต้นนะครับ ก็จะไปคูณเพิ่มครับตรงนี้ครับนะครับ คูณเพิ่มนิดหนึ่งนะครับ บอกว่า P เนี่ย พฤติกรรมนะแล้วก็ given n อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เอาไปเอาไปใส่เข้าไปด้วยตรงนี้นะครับ ก็อาจจะได้ผลการทำนายที่แม่นยำมากขึ้นนะครับ เพราะถ้าเราใส่เพิ่มเข้าไปอีกถูกไหมฮะเราบอกว่าเนี่ยเราก็ เอาอะไรฮะ เรื่องปัจจัยอื่นอีกอาจจะเป็นอายุนะครับ ใส่เข้าไปอีกนะฮะ อายุเท่าไหร่นะใส่เข้าไปอีกแล้วก็คูณเข้าไปอีกถูกไหมฮะแล้วก็เอาตัวเนี้ยคูณก็ต่อไปอีกนะครับ เข้าไปเพิ่มอีกนะครับ ก็เป็นอะไรฮะเป็น P นะฮะแล้วก็อายุออ่างนะครับ แล้วก็ไม่เป็นโรคนี้นะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ กับ P นะฮะที่อายุปุ๊บแล้วก็อะไรฮะแล้วก็เป็นอะไรอย่างนี้นะครับนะครับ ก็คือ เป็นปุ๊บก็หยิบอายุมาดูเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ยิ่งคูณเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งคิดว่าเออมันน่าจะเหมือนกับมีปัจจัยมาช่วยคิดมากขึ้นนะก็น่าจะ ทำให้การทำนายแม่นยำมากขึ้นนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับ ถ้าเรานำทุกอย่างเนี่ยมารวมๆกันทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับ นะอย่างเงี้ยทั้งผลตรวจทั้งพฤติกรรมเสี่ยงทั้งอายุเนี่ยเอารวมกันนะครับ แล้วเราจับแค่คูณเฉยๆเนี่ย อันเนี้ย ไม่เพียงพอ นะครับ จับมาแค่เอาแต่ละ attribute มาคูณกันเนี่ยอันนี้ไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่าบาง attribute เนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์กับตัวอื่นด้วยนะครับ ส่งผลถึงตัวอื่นด้วยนะครับ คือถ้าเราเขียนอย่างเงี้ยนะครับ ที่เราจับคูณธรรมดาเนี่ยคือเรา assume ว่าแต่ละอันเนี่ยไม่สัมพันธ์กันเลยนะครับ ซึ่งเป็น assumption ที่ น่าจะไม่ถูกนะครับ เพราะว่าโดยทั่วไปแล้ว attribute ต่างๆมันน่าจะมีความสัมพันธ์กันบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้เพื่อความง่ายนะครับ ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเราเราใช้วิธีการตรงนี้จับคูณธรรมดาตรงนี้นะครับ เขาเรียกวิธีการตรงนี้ว่าเป็นแบบ Naïve Bayes นะครับ naive ก็คือ i มีอุมเลาข้างบนนะครับ Naïve Bayes นะครับ นะครับคือปกติเนี่ยการคำนวณตรงนี้นะครับ ที่เป็นสีเหลืองตรงนี้นะครับ มันจะ ยุ่งกว่านี้นะฮะแต่ว่าอันนี้คือบอกถือว่าง่ายๆแล้วกันแบบ naive ก็คือแบบ ไร้เดียงสาแบบง่ายๆซื่อๆอ่อนต่อโลกอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือใช้ตรงนี้เข้าไปสูตรเป็นตรงนี้การคูณธรรมดานะครับ โอเคนะว่าถ้าเทียบกันนะก็คืออะไรฮะเราเอา เราต้องการถามว่าถ้าตอนนี้นะครับ อากาศแบบนี้นะครับ outlook เป็น sunny นะครับ และอะไรครับ และ อายุเป็นเท่านี้นะครับ พฤติกรรม พฤติกรรมเสี่ยงไปเท่านี้นะครับ เราก็ใส่ให้ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะใส่เรื่องของ อะไรฮะ outlook เข้าไปนะคอมมากับอะไรครับเรื่องของ อายุนะฮะอ่าแล้วก็คอมมากับเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงนะฮะก็คือดูหลายตัวประกอบกันแล้วนะไม่ใช่ดูแค่ผลอย่างเดียวไม่ใช่ดูแค่อะไร outlook อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ใส่อายุเข้าไปพฤติกรรมเสี่ยงเข้าไปอะไรอย่างนี้นะครับ เข้าไปเทียบนะครับ แล้วก็ใช้สูตรตามนี้ก็คือจับมาคูณกันธรรมดานะครับ แล้วก็เราก็ดูว่าตัวบนหรือตัวล่างมากกว่ากันนะครับ ถ้าตัวบนมากกว่าก็ ตอบว่าคนนี้น่าจะไปเล่นนะครับ โอเคนะนี่คือไอเดียของ Naïve Bayes นะครับ ซึ่งก็ผมก็จับโยงเข้ากับเรื่องของ การตรวจโรคในในคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ก็จะมาดูวิธีการใช้งานโดยละเอียดอีกทีหนึ่งว่า แล้วคำนวณยังไงนะใช้ยังไง นะครับ แล้วก็ใช้ทำนายได้ยังไง